เรื่องเล่า ดาวดึงส์แดนสวรรค์แห่งท้าวสักกะ ณ สวรรค์ชั้นที่สองแห่งฉกามาพจรท่ามกลางแสงทองที่สว่างไสวตลอดกาลมีอาณาเขต โอฬารตั้งอยู่เหนือเขาพระสุเมรุสถานที่แห่งนี้คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ดินแดนแห่งความสุขอันประณีต ที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมแห่งบุญกุศล และบทสวดแห่งสัจธรรม ดาวดึงส์เป็นที่พำนักของเหล่าเทวดาผู้มีศีลอันบริสุทธิ์มีจิตใจเปี่ยมเมตตาที่นี่มีพระอินทร์หรือท้าวสักกะเป็นจอมเทพผู้เปี่ยมด้วยปัญญา และคุณธรรมเป็นผู้นำแห่งเหล่าเทวดาผู้ใหญ่ 33 องค์ ซึ่งได้ชื่อว่า เทพไตรตรีสิบทิศพวกเขาเหล่านี้ล้วนเคยสร้างบารมีไว้ในชาติภพก่อนทั้งการรักษาศีลบำเพ็ญทาน และการทำจิตให้สงบ นครแห่งดาวดึงส์มีปราสาทวิจิตรชื่อว่าเวชยันตปราสาท ตั้งอยู่ตรงใจกลางสวรรค์มีสวนปารุสกวันเขียวชอุ่ม และสโบกขรณีที่น้ำใสสะอาดราวแก้วมณีบรรยากาศ ที่นี่ไม่มีความทุกข์ไม่มีโรคภัย ไม่มีความแก่หรือความเศร้าหมอง ตำนานเล่าว่าในช่วงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณโลกมนุษย์พระองค์เคยเสด็จขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อแสดงพระธรรมเทศนา อภิธรรมปิฎกแด่พระพุทธมารดา ซึ่งเสด็จไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตเทวดาแห่งดาวดึงส์นับล้าน ร่วมฟังธรรมด้วยความปีติยินดี แม้จะเป็นแดนสุขอันประณีตแต่ดาวดึงส์ก็มิใช่สถานที่ถาวรเมื่อบุญหมดเทวดาก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกครั้งนี้ จึงเป็นสิ่งเตือนใจว่า แม้จะได้ไปสวรรค์ก็ยังไม่พ้นทุกข์แท้ ความหลุดพ้นจากวัฏสงสารนั้นยังอยู่เหนือชั้นฟ้าใด ๆ ทั้งสิ้น